องที่รักทุกท่านครับ เอ เอ PANDINTHONG วันนี้มาไลฟ์สดกับทุกท่าน ในหัวข้อเรื่องเร่งด่วนสำคัญต้องทำก่อน เพื่อนๆพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ความเร่งด่วนความสำคัญนั้นอยู่ที่ตรงไหนครับ อยู่ที่ตรงที่เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าเออเรื่องเนี้ย ที่เราอยากจะทำเนี่ย มันใช่ และมันมีความสำคัญ และมันมีความรู้สึกว่าถ้าเราไม่รีบทำเนี่ย ความกังวลใจก็จะเกิดขึ้นทุกท่านเห็นด้วยไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ผมจึงอยากจะมาคุยกับทุกท่านเปิดประเด็นนิดนึงนะว่า คนเราอ่ะ ทำไมต้องทำประกันชีวิต ทำไมต้องทำประกันสุขภาพ ทำไมต้องทำประกันแบบบำนาญทำไม จะต้องเก็บเงินไว้ในวันข้างหน้าเก็บเพื่อใคร เก็บเพื่อตัวเองหรือเก็บเพื่อครอบครัว อันดับแรกผมว่าทุกคนน่ะ หลายคนก็บอกว่า ถ้าเราไม่รู้จะรักใครนะ เราก็ต้องรักตัวเองแน่นอนครับผมผมคุยประเด็นนี้ก่อนนะครับว่า ถ้าวันนี้ เราเป็นคนทำงาน เงินที่เราหามาได้เดือนละ สองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น หรือ หนึ่งแสนก็ตาม ท่านเคยสังเกตไหมครับว่า เงินที่ท่านได้รับมาทั้งหมดท่านจ่ายให้ใครบ้าง ส่วนมากเท่าที่รู้เนี่ย หลายคนบอกว่าเราก็จ่ายเพื่อตัวเราเองไง แต่จ่ายเพื่อตัวเราเองเนี่ยจ่ายเป็นเงินเก็บหรือเปล่า เก็บเพื่อเอาไว้ใช้ในวันข้างหน้าใช่หรือไม่ ผมกล้าท้าพิสูจน์ได้เลย ผมเนี่ยวันนี้เกษียณอายุแล้ว มีเพื่อนที่อยู่ในวงงานราชการเกษียณอายุก็หลายคนมาก แต่ละคนที่เกษียณอายุแล้วมักจะมีครอบครัว และก็มีลูกหลานอยู่ใน เขาเรียกว่าการปกครองเนี่ยเยอะ ส่วนมากคนเรามีรายได้ขึ้นมาเนี่ย มักจะไม่ค่อยได้เก็บเงินไว้เพื่อตัวเองนะครับ ทุกท่านเห็นด้วยไหมครับ ถ้าท่านที่กำลังเข้ามาชม ไลฟ์สดเห็นด้วยกดไลค์มาหน่อยครับ ท่านลองคิดตามผมนะครับว่า เงินที่เราได้มาจะเป็น สามหมื่น ห้าหมื่น หรือจะเป็น หนึ่งแสนก็ตามเนี่ย เราได้มามักจะจ่ายไปกับเรื่องการผ่อน ผ่อนอะไรครับผ่อนบ้าน ผ่อนรถยนต์ค่าเทอมลูก ค่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมของเรา เช่นงานบวชงานแต่งงานขาวดำ ใช่หรือไม่ และยังมีเรื่องของความต้องการของลูกของภรรยาหรือของคู่สมรส หรือปู่ย่าตายายที่เรามาดูแลท่าน ตอบแทนพระคุณของท่าน เราไม่ได้เก็บเงินเพื่อตัวเองนะ แล้ววันที่เราเกษียณอายุจริงๆเนี่ย บางคน รับบำนาญนี่ถือว่าโชคดีมาก แต่บางคนไม่ได้รับบำนาญครับนี่ผมพูดถึงประเด็น ข้าราชการหรือว่าหน่วยงานที่ได้รับบำเหน็จบำนาญนะ บางคนเลือกรับบำเหน็จครับ และบำเหน็จที่ได้รับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับ มักจะใช้ไปตามความต้องการของ คนในครอบครัว เช่นลูกละ คู่สมรสละ เขาอยากได้อะไรอะครับ อยากได้รถ อยากได้มอเตอร์ไซค์อยากได้คอมพิวเตอร์อยากได้ มือถือเครื่องใหม่ เราตามใจเขาเพราะเรารักเขา ความรักของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสำคัญที่สุดแต่พอรักเขาเป็นไงครับเขารักเรากลับไหม บางคนเขามีความรักใหม่เช่น รักในคู่ครองของเขา รักในแบบแฟนเขารักในลูกของเขา ที่เขาเพิ่งจะมี และเป็นยังไงครับ ถ้าเรารับบำเหน็จมาเงินถูกใช้ไปหมดเกลี้ยงเลย แล้ววันเกษียณอายุเรามีรายได้ที่ไหนครับเพราะรับบำเหน็จไปแล้วเนี่ย ย่อมไม่มีเงินรายเดือนที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ เห็นด้วยไหมครับ ด้วยเหตุนี้ครับ ปัญหา ที่เราต้องการ คนมาช่วยเหลือคือรายได้เราไม่มีรายได้แต่เรามีรายจ่าย โดยเฉพาะรายจ่ายที่ว่าด้วย ค่ารักษาพยาบาล ค่าใช้จ่ายที่ว่าด้วย เงินที่ต้องกินต้องใช้ค่าอาหาร ค่าซูหุ้ยอะไรต่างๆเนี่ย เยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นถ้าท่านที่ต้องการรักตัวเอง รักแบบจริงๆแล้วก็ต้องการรักเพื่อที่จะมีรายได้ ท่านควรรู้จักเก็บเงินครับ อาจจะเก็บเงินแบบบำนาญที่ จ่ายเงินเพียงแค่งวดเดียวหรือสองงวด และท่านก็ได้รับเงินบำนาญที่เก็บกินไปตลอดทั้งปี ยันเกษียณหรือว่ายัน ตายไปก็ได้ นั่นก็หมายความว่าถ้าท่านรักตัวเองท่านต้อง เจียดเงินสักสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ สะสมไว้ในรูปแบบของการประกันชีวิต แบบบำนาญดีไหมครับ แล้วท่านทำหรือยัง แล้วเมื่อไหร่จะทำ โดยความเป็นจริงเนี่ยการเก็บเงินเนี่ยมันจะเหมือนแบบสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มีอีกด้านหนึ่งนะ แบบนี้ถ้าเกิดเราเริ่มต้นสะสมเงินเนี่ย เก็บอย่างเงี้ย เก็บแบบเมื่อตอนอายุสามสิบปีเนาะเนี่ย เส้นทางการเก็บก็ง่าย แต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้เก็บตอนสามสิบปีมาเก็บตอนที่ว่าอะไรอ่ะ ห้าสิบปี ความชัน ที่จะเอาเงินเก็บไปถึงเป้าหมายเงินล้านที่ท่านต้องการ มันก็ยากและมันคงเหนื่อย เปรียบเสมือนคำพังเพยที่บอกว่าเข็นครกขึ้นภูเขา เป้าหมายของเราเนี่ยต้องการเงินเป็นล้านเพื่อเอาไว้เก็บกิน แต่วันนี้ เรา ไม่ได้เริ่มต้นสักที เผลอแป๊บเดียวอีกสองปีเกษียณอายุเผลอแป๊บเดียววันนี้เกษียณอายุแล้ว ท่านได้ทำเพื่อตัวเองไหมครับ คำถามที่บอกว่าทำไมคนเราต้องทำประกันชีวิตประกันบำนาญประกันสุขภาพ เอาสามเรื่องนี้ก่อน ท่านลองคิดดูสิครับว่ามัน มัน จำเป็นไหมมันเร่งด่วนไหม คิดแต่ยังไม่ทำ แต่กลับทำทันทีหรือทำเท่าที่ทำได้ ท่านว่าดีไหมครับ ทีมงาน AIA PANDINTHONG เนี่ย เป็นสำนักงานที่มีมาตรฐานในระดับสากล เป็นสำนักงานที่มีทีมงานที่พร้อมบริการ พี่น้องคนไทยทั่วประเทศ ทั้งในระบบออฟไลน์และออนไลน์ และผมกำลังสื่อสารให้ทุกท่านได้เห็นภาพว่า ถ้าวันนี้ ท่านคิด ว่าท่านจะทำเพื่อตัวเอง ท่านเก็บเงินได้เดือนละเท่าไหร่ล่ะครับ ปีละเท่าไหร่แล้วครับ ถ้าท่านเห็นประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า ท่านจะต้อง do it now คือทำทันที ถูกไหมครับ เรื่องที่สอง ที่ผมจะพูดก็คือเรื่องการทำเพื่อครอบครัว วันนี้ ถ้าผมบอกว่าท่านมีรายได้เดือนละสองหมื่น เดือนละสามหมื่นเดือนละห้าหมื่น เดือนละหนึ่งแสน คำถามที่ผมอยากจะถามท่าน เงินที่ท่านได้สมมุติเดือนละห้าหมื่น ท่านใช้จ่ายเพื่อใครครับ คำตอบก็คงวนเวียนอยู่กับเรื่องเมื่อกี้เนี่ย ก็จ่ายเพื่อ ลูกและก็คู่สมรสของท่าน คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่อยู่ในอุปการะของท่าน ลูกหลาน ที่มาพึ่งพาบารมีของท่าน ใช่หรือไม่ครับ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของครอบครัวท่าน เกิดขึ้น เดือนละเท่าไหร่ครับ พอใช้ไหมครับ เปรียบเสมือนหนึ่งว่ามีรายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านจ่ายเท่าไหร่ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมไม่พูดถึงส่วนเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ว่าท่านต้องไปหามาจากไหน อาจจะหยิบยืม อาจจะไปผ่อน อาจจะไปกู้ นั่นเป็นภาระที่เกิดขึ้นใช่หรือไม่ และปัญหาที่เกิดขึ้นล่ะครับ จะเกิดขึ้นตอนไหน เกิดขึ้นตอนความไม่แน่นอน คือความแน่นอนของชีวิต คืออะไรครับ คือกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วย การเจ็บป่วยที่ผมพูดนี้หมายถึง กรณีโรคระบาดอย่างเช่นโควิด โควิดเกิดขึ้นในประเทศไทยนับวันก็ทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ และก็มีการแพร่กระจายกลายเป็นโรคประจำถิ่น สมัยก่อนมีประกัน วินาศภัยที่รองรับว่าเจอจ่ายจบ จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ วินาศภัยบางบริษัทก็ ล่มสลาย เพราะเจอจ่ายจบ เจอจ่ายจบจนเจ๊ง ก็ต้องขอแสดงความเสียใจและก็แสดงความห่วงใยต่อพี่น้อง วันนี้ไม่มี ค่ารักษาพยาบาลแบบ หรือว่า ประกันแบบเจอจ่ายจบ แต่มีแต่การประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ที่จะให้ผลตอบแทนในกรณีที่เกิดป่วย แล้วเข้ารักษาในโรงพยาบาล แต่ก็ต้องเป็นการป่วยตามเหตุและความจำเป็นที่ต้องเข้ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาล เพราะคปภ.ก็ออกมา มีกฎหมายรองรับมีทั้งเรื่อง ข้อกำหนดอะไรต่างๆ แต่แต่ละบริษัทก็ อธิบาย และก็ทางคปภ.ก็ได้ประชุมชี้แจง เพื่อนๆพี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้ถ้าเกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้น กับบุคคลในครอบครัวของท่าน หรือกับผู้นำในครอบครัวของท่าน รายได้ห้าหมื่นต่อเดือนนั้น เกิดดับวูบหายวับไปเลย เพราะจากการ จากเหตุการณ์ที่การเจ็บป่วยของหัวหน้าครอบครัวผู้หารายได้ รักษาไม่หายตาย เอาตรงๆก็คือตาย หรือเจ็บป่วยระยะยาวทำให้ทำงานต่อไม่ได้ หน่วยงานไม่สามารถที่จะ ขาดบุคลากรที่จะมาทำงานได้เขาก็ต้อง จ่ายเงินงวดสุดท้ายให้กับ บุคคลที่ป่วยยาวๆหลายๆเดือน แล้วก็หาคนใหม่มาทำงานแทนท่าน ท่านเคยคิดเรื่องนี้ไหม ป่วยติดเตียง ไม่ทำไม่สามารถไปทำงานที่บริษัทแห่งเดิมได้หรือหน่วยงานได้ วันลาก็หมดแล้ว เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็หมดแล้ว ถ้าท่านไม่อยู่ หัวหน้าครอบครัวไม่อยู่ ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่าย ที่เคยหามาได้ห้าหมื่นแล้วจ่ายหมดเลย แล้วคนที่อยู่ข้างหลังนะ บุตรหลานของท่านนะ คู่สมรสของท่านปู่ย่าตายาย พี่น้องที่มาอาศัยใบบุญบารมีของท่าน เอาที่ไหนใช้ครับ เอาเงินที่ไหนใช้ นี่เป็นสิ่งที่ผม มีความเป็นห่วงนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเออถ้ามันเป็นแบบนี้ เราจะทำอย่างไรดีล่ะครับ ผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยลองพิจารณา ลองทบทวนดูว่า ความเร่งด่วน ความสำคัญ เราควรจะทำก่อน หรือจะทำทีหลังครับ จะทำตอนที่ว่าวันนี้เกิดรู้สึกแน่นหน้าอกจุกเสียด แล้วก็กลายไปเป็นแบบว่าเฮ้ย ไปหาหมอดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปหาหมอแล้วเป็นยังไง ท่านก็เกิดความรู้สึกว่าเออเฮ้ย คงไม่เป็นอะไรมั้ง แต่ถ้าเกิดหมอเรียกญาติของท่านไป แล้วก็บอกกับ ญาติพี่น้องของท่านด้วยนะครับว่า ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ และต้องทำใจไว้ล่วงหน้า เพราะเราได้ตรวจพบมะเร็ง ที่ลุกลาม ขั้นที่สาม ท่านจะรู้สึกยังไง ท่านคงมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เป็นอย่างนี้ได้เลยเหรอ เขาดูแข็งแรงนะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับเราเพราะเรา ดูแลสุขภาพ แต่เราเคยได้ยินมาว่า คนที่ไปออกกำลังกายเข้าฟิตเนส วิ่งทุกวัน ออกกำลังกายทุกวันเป็นมะเร็ง เป็นโรควูบ เกิดแน่นหน้าอกต้องไปรักษาตัวในโรงพยาบาล จากไปกระทันหัน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ ไม่น่าเชื่อนะครับ มันไกลตัวเพราะไม่ได้เกี่ยวกับเราแต่มันใกล้ตัวถ้าเกิดขึ้นกับเราเราจะเรียกหาอะไรครับ เรียกหาตัวแทนประกันชีวิตบอกว่า ช่วยทำประกันชีวิตให้ผมสักหน่อยดีไหม แล้วถามคำถามต่อมาว่า ถ้าท่านทำได้ หมายความว่ามีสิทธิ์ทำได้ ท่านจะทำทุนประกันเท่าไหร่ ท่านต้องมานั่งคิดแล้วครับ ว่าวันนี้จะทำทุนประกันเท่าไหร่ ถ้ารายจ่ายของครอบครัวท่าน ต้องใช้เงินเดือนละห้าหมื่น แสดงว่า หนึ่งปีก็ต้องใช้หกแสน สองปีก็ต้องใช้ล้านสอง และถ้าเกิดว่าหกแสนเนี่ยต่อปี ท่านควรจะเตรียมเงินให้กับครอบครัวท่านสักกี่ปีแล้วครับ ผมคิดว่าหลายท่านก็ต้องคิดว่าปีหนึ่งคงไม่พอ ยังไม่ได้พูดเรื่องค่าจัดการงาน ทำพิธีต่างๆ ท่านต้องคิดอย่างน้อยห้าปี หกแสนคูณห้าปีเท่ากับสามล้าน และถ้าเกิดท่านบอกว่าเฮ้ยทุนประกันสามล้านใช้เบี้ยประกันเท่าไหร่ สามล้านเบี้ยประกันเป็นหลักแสนถ้าไม่มีตังค์ท่านทำไงในเมื่อรู้ว่าตัวเองเนี่ย วันนี้วันสุดท้ายแล้วที่มีสิทธิ์ที่จะทำประกันได้ ท่านคงต้องไปหยิบยืม รูดบัตรเครดิตได้ก็รูดมีทองก็คงขายเพื่อเอามาชำระค่าเบี้ยประกัน ใช่หรือไม่ ถามถามว่าทำเพื่ออะไร ทำเพื่อคนที่ท่านรัก ทำเพื่อครอบครัวของท่าน ทำเพื่อคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าที่อยู่ในอุปการะของท่าน ทำเพื่อลูกหลานพี่น้องที่มาอาศัยใบบุญบารมีของท่าน ใช่หรือเปล่า แต่คนเรามักจะประมาท ตอนที่สุขภาพแข็งแรง ไม่จำเป็นหรอก ฉันยังไม่จำเป็นต้องทำประกัน ฉันไม่จำเป็นต้องคิดถึงตัวแทน เพราะฉันสุขภาพแข็งแรงแต่เมื่อไร ที่โรคมันวิ่งเข้ามาถึงตัวเราโรคนะครับโรคร้ายแรงหรือโรคภัยไข้เจ็บ มันเกิดขึ้นกับตัวท่านเอง เมื่อนั้น ท่านจะรักครอบครัวและท่านจะเตรียมทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะทำเพื่อเขา แต่ว่าขออภัยครับ วันนั้นทำประกันไม่ได้ เพราะว่าร่างกายของเรา ต่ำกว่ามาตรฐาน แต่ถ้าเกิดว่าไปแถลงข้อความ ว่าไม่เป็น ท่านก็แถลงข้อความเป็นเท็จผิดตามมาตราแปดร้อยหกสิบห้า ไม่สามารถทำประกันได้ถึงทำไปแล้วตรวจพบภายหลังสัญญานั้นก็เป็นโมฆียะ มีสิทธิ์บอกล้างสัญญาได้ภายในสองปี สืบทราบเมื่อไหร่ก็มีสิทธิ์บอกล้างสัญญาได้ ท่านที่รักครับ วันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับ ผู้คนในเรื่องของการประกันชีวิต ถามว่าทำไมถึงไม่ทำ เพราะหนึ่งไม่รู้ไม่เข้าใจ ไม่เห็นประโยชน์ไม่รู้ว่านี่คือเรื่องเร่งด่วนสำคัญ ควรทำเพื่อสร้างความคุ้มครองและเราก็สบายใจ จะไปไหนมาไหนตายเมื่อไหร่ตายวันไหนก็ได้ เหมือนผมเนี่ยตายวันนี้พรุ่งนี้ผมก็ไม่เคยวอรี่ เพราะผมได้ทำหลักประกันไว้มากพอต่อครอบครัวและก็เพื่อตนเอง มันอุ่นใจอะ มันสบายใจอะ คลิปเนี่ย ผมพูดเรื่องรักตัวเองกับรัก ครอบครัว เรื่องสุขภาพขอไว้คลิปหน้าก็แล้วกัน อยากให้ทุกท่านกดติดตาม เอ ไอ เอ PANDINTHONG หรือแผ่นดินทองของเราเนี่ย หรือว่า กลุ่มประกันชีวิต คิดก่อนทำหรือว่ากลุ่มไหนก็ตามหรือว่าช่อง YouTube ผมจะมาเล่า ความจำเป็นของการทำประกัน เอามาแบ่งปันให้ทุกท่านได้คิด ว่าเอ๊ะ มันควรจะทำประกันชีวิตไหม มันควรจะทำประกันสุขภาพไหม มันควรจะทำประกันวินาศภัยไหม มันควรที่จะทำประกันโรคร้ายแรงไหม เออ ถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับเราเงินจำนวนนี้มันก็กลายเป็นเงินที่ ทำบุญ ใครจะได้อะไร ใครจะได้ตรงไหนก็ไม่เป็นไรเหมือนเราทำบุญเนี่ย ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ทำบุญ เพื่อหวังให้ญาติพี่น้องเรา ปู่ย่าตายายของเราได้รับอานิสงส์แห่งบุญ คนจีนเผาแบงก์กงเต็ก เพื่ออยากจะให้ ปู่ย่าตายายได้รับ เงินทองเอาไว้ใช้จ่ายในภพใหม่ภพนู้นที่เรามองไม่เห็น เผารถเผาเรือเผาอะไรต่างๆเครื่องใช้ไม้สอยไปให้ ทำไมเราไม่คิดถึงว่าเราเผาความไม่สบายใจ โดยการจ่ายเบี้ยประกันชีวิตเบี้ยประกันสุขภาพ ไม่ป่วยไม่ตายมันก็เป็นเงินเก็บ มันยังมี cash value มันยังมีมูลค่าเงินสดที่เกิดขึ้น มันยังมีมูลค่าขยายเวลา ฉุกเฉินก็สามารถเอามากู้ ใช้จ่ายได้ ท่านที่รักทุกท่านครับ วันนี้ เอ เอ ทีมแผ่นดินทอง พร้อมที่จะดูแลทุกท่านทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์ ผมจะมาคุยกับทุกท่านบ่อยๆมาเล่าเรื่องราวที่สำคัญและจำเป็น พลันที่ทุกคนคิดได้ พลันที่เราได้คิด ความเร่งด่วน และเห็นความสำคัญท่านจะทำทันที เห็นด้วยกับผมไหมครับ เร่งด่วนสำคัญท่านจะทำมัน ทำเท่าคุณค่า ของความสามารถหรือคุณค่าของชีวิต ที่ท่าน ค้นพบ ผมกล้าพูดกับทุกท่านนะครับว่า ประกันชีวิต ประกันบำนาญ ทำได้ทุกวัน ทำเพิ่มได้ทุกปีทำเพิ่มได้ทุกเดือนถ้าท่านมีกำลัง ในการที่จะจ่ายเบี้ยประกัน ที่สำคัญ ลดหย่อนภาษีเงินได้ ประกันบำนาญเขาลดได้ถึงสองแสน ประกันชีวิตเขาลดได้ถึงหนึ่งแสนนะ ประกันสุขภาพเขาให้ถึงสองหมื่นห้าพันนะ ท่านทราบไหม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้เลย ผมถือว่า เรื่องนี้ที่เราต้องคุยกันมันเป็นวาระแห่งชาติ วาระแห่งชีวิตวาระแห่ง ครอบครัวของท่าน วันนี้ เอาแค่นี้ก่อน สวัสดีนะครับทุกท่าน